ครับสวัสดีนักเรียนทุกคนครับ คลิปนี้ของม สาม นะครับวันนี้จะขึ้นหัวข้อท้ายๆแล้วนะครับสำหรับบทที่สามใช่ไหม เนาะน่าจะบทที่สามนะครับในหนังสือเรียนสสวท นะครับหัวข้อท้ายๆของเรื่องที่ว่าก็คือเรื่องของปริมาตรทรงกลม นะครับ จะยังเหลืออีกนิดนึงนะครับก็คือเรื่องพื้นที่ผิวทรงกลมเดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องทรงกลมก่อน ทรงกลมก็นึกถึงลูกฟุตบอลนะครับนั่นคือทรงกลมมันคือวงกลมที่ อยู่ใน dimension ที่สามก็คือวงกลมที่เป็นสามมิตินะครับก็จะกลายเป็นทรงกลม นะครับ อ่าคราวนี้ทรงกลมที่เราจะพูดถึงเนี่ยก็จะเป็นทรงกลมที่มีความ symmetric หรือว่ามีความสมมาตรสมบูรณ์นะครับไม่เบี้ยวไม่โย้มาอย่างลูกแอปเปิลอย่างนี้ใช้ไม่ได้นะครับลูกมะนาวหรือลูกส้มอย่างนี้ก็ยังไม่ถือว่าเป็นทรงกลมที่สมบูรณ์นักนะครับเพราะว่ามันก็จะยังแป้นๆก็จะยังอะไรอยู่ จะเอาทรงกลมแบบสมบูรณ์นี่คงจะต้องคุยกันแบบระดับแบบอะตอมอะไรเงี้ยฮะ คือคือน่าจะประมาณนั้นนะครับถึงถึงจะบอกได้ว่ากลมแบบกลมดิกเลยอ่ะมันมันจะประมาณไหนนะครับแม้กระทั่ง วัตถุ ที่มนุษย์สร้างขึ้นเนี่ยนะครับ จะเอากลมเป๊ะๆเลยเนี่ยก็ยังหาได้ยากนะนะครับแม้ว่าเทคโนโลยีจะจะพัฒนาไปไกลขนาดไหนแล้วความกลมหรือทรงกลมนี้เป็นอะไรที่แบบว่า มันก็เหมือนค่าพายนั่นแหละนะครับอะไรที่มีค่าพายเข้ามาเกี่ยวข้องมันจะได้แค่กะประมาณเพราะว่า เพราะว่ามันมันไม่เป๊ะนะครับนะ เพราะฉะนั้นความกลมทรงกลมและค่าพายก็เป็นหนึ่งในปริศนาทางคณิตศาสตร์ที่เป็นปริศนาระดับโลกที่แบบว่า เออมันคล้ายๆว่ามันมันเป็น ตัวเลขของพระเจ้าอย่างเงี้ยถ้าพระเจ้ามีจริงอะนะมันอ่ามันเป็น มันเป็นความลับของพระเจ้านะครับเรื่องของความกลมและทรงกลมเนี่ยนะครับ ก็แม้กระทั่งในทางวิทยาศาสตร์เองก็ยังพูดกันว่าเออ เมื่อมองบนท้องฟ้าและดูเทหวัตถุต่างๆบนเอกภพแล้วนะครับ เท่าที่สังเกตได้เนี่ยพระเจ้าคงจะชอบวงกลมและทรงกลมมากๆนะครับท่านสร้างทุกอย่างเป็นวงโคจร ท่านสร้างมวลหมู่ดาวนะครับ ด้วยทรงกลมและวงกลมนะครับมีความโค้งมี curve ทุกครั้งไป พระเจ้าไม่ชอบสร้างอะไรที่เป็นเส้นตรงเท่าไหร่พูดง่ายๆนะครับอันนี้เป็น เป็นเขาเรียกว่า ทัศนคตินะครับของ ของนักวิทยาศาสตร์หรือว่าของแวดวงวิทยาศาสตร์ในในยุคต้นๆในยุควิทยาศาสตร์เฟื่องฟูเลยก็ว่าได้นะครับนะนั่นคือปริศนาเคล็ดลับแล้วก็เสน่ห์ของทรงกลม เอาละวันนี้เราจะมาพูดถึงปริมาตรของมันนะครับพวกเราทราบหรือไม่ว่าทรงกลมนี้นะครับ ทรงกลมนี้ เมื่อ เมื่อเทียบกับ เขาเรียกอะไร รูปทรงอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นปริซึมพีระมิด นะครับหรือว่าทรงกระบอกทรงกลวยก็ตาม เมื่อให้ พื้นที่ผิว เท่าๆกันกับรูปทรงอื่นๆแล้วเนี่ยทรงกลมจะมีปริมาตรมากที่สุด นะครับเป็นทรงที่สามารถที่จะบรรจุปริมาตรได้มากที่สุดพูดง่ายๆว่าถ้าให้พื้นที่ผิวเท่ากันกับกลวยกับทรงกระบอกกับอะไรใดๆถ้าพื้นที่ผิวนะพื้นที่ผิวเท่ากันวงกลมเนี่ยจะบรรจุของได้มากที่สุดจะบรรจุน้ำจะบรรจุทรายได้มากที่สุดนะครับและ บนความหมายเดียวกันนะครับมองย้อนกลับ ถ้าเกิดว่าบรรจุปริมาตรเท่ากันหมดนะครับเอาน้ำปริมาณเท่ากันใส่ลงไปในกรวยใส่ลงไปในทรงกระบอกแล้วก็ใส่ลงไปในทรงกลม ทรงกลมเองก็จะเป็นวัตถุที่บรรจุได้ปริมาตรเท่าๆเพื่อนแต่มีพื้นที่ผิวน้อยที่สุดด้วย นะครับนั่นแหละมันถึงว่าเป็นปริศนามันถึงเป็น หนึ่งในความลับของพระเจ้าที่เขาพูดกันนะครับนะทรงกลมก็เลยมีความพิเศษมากๆอย่างหนึ่งวันนี้เราจะมารู้จักกับมันมากขึ้นนะครับเอาล่ะครับทรงกลมเองก็มีเขาเรียกอะไร มีองค์ประกอบนะครับเหมือนเหมือนกับรูปทรงอื่นๆนะครับที่เขาจะมีฐานมีสูงตรงสูงเอียงแต่ที่พอมันกลมดิกเขาจะพูดถึงอะไรได้บ้าง เนื่องจากว่าเป็นทรงกลมนะครับสิ่งหนึ่งเลยที่ใช้เป็นนิยามเลยก็คือจุดศูนย์กลางของทรงกลมนะครับก็คือจุดที่อยู่แกนกลางใจกลางของทรงกลมถ้าเกิดว่าเป็นดาวโลกก็คือแกนดาวนะครับแกนโลกชั้นในอะไรอย่างเงี้ยนะฮะณจุดศูนย์กลางของวงกลมใช้เป็นนิยามว่าทรงกลมก็คือ นะครับ ทรงกลมหมายถึง รูปทรงที่ มีระยะห่างของพื้นที่ผิวทุกๆจุด ไปยังจุดใดจุดหนึ่งซึ่งก็คือจุดศูนย์กลางด้วยระยะห่างเท่าๆกันก็แปลว่ารัศมีที่แตกกระจายออกนะครับ จากจุดใดจุดหนึ่งก็คือตรงกลางวงกลมหรือจุดศูนย์กลางวงกลมนั้นน่ะกระจายออกไปยังพื้นที่ผิวทุกบริเวณจะต้องมีระยะห่างเท่ากันเป๊ะ นะครับทุกบริเวณเลยนะทุกอนูบริเวณเลยนะครับ นั่นคือนิยามของทรงกลมแบบกลมดิกกลมแบบอุดมคติกลมแบบคณิตศาสตร์นะครับก็ ก็จะเป็นภาพที่ เราน่าจะนึกภาพออกว่ามัน เรียกว่าไง มัน มันไม่ค่อยจะเห็นอะไรชัดๆหรอกนะครับที่ที่มนุษย์สร้างขึ้นว่าจะกลมได้ขนาดนั้นนะครับ เนาะ เอาล่ะจุดศูนย์กลางของทรงกลมนะครับเป็นเป็นจุดหลักเลยนะฮะเป็นเป็นตัวที่ใช้นิยามเลยแล้วก็มันก็จะมีเรื่องของเส้นผ่านจุดศูนย์กลางของทรงกลม นะครับมีเรื่องของรัศมีของทรงกลมอันนี้ก็ได้ใช้บ่อยนะครับอ่าอื่นๆก็ ไอเนี่ยฮะไอไอวงกลมที่ใหญ่ที่สุดนะครับนะวงกลมที่ใหญ่ที่สุดนี่เขาก็เรียกวงกลมใหญ่หมายถึงวงกลมที่ใหญ่ที่สุดที่ ที่อยู่บนพื้นผิวของทรงกลมนะครับเขาจะเรียกวงกลมใหญ่เธอจะเห็นว่าไอ้ไอ้วงกลมไอ้ทรงกลมเนี่ยมันสามารถที่จะสร้างวงกลมอื่นๆก็ได้นะนะครับ นะวงกลมมันเกิดได้หลายจุดนะครับแต่ว่าวงกลมใหญ่ก็คือมันจะอยู่ตรงกลาง มันจะแบ่งครึ่งทรงกลมออกเป็นสองฝั่งพอดีเป๊ะด้วยนะครับอันนี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้ประโยชน์อะไรเท่าไหร่แต่ว่าเป็นหนึ่งในองค์ประกอบที่ควรรู้ไว้นะครับนะ อันนี้ทีนี้เรื่องสำคัญแล้วเพราะว่าเรากำลังพูดถึงปริมาตรนะครับเรากำลังพูดถึงปริมาตรเราจะต้องหาที่มาที่ไปของปริมาตรแล้วก็จะครูจะอธิบายให้ฟังว่าสูตรในทางคณิตศาสตร์ที่เขายกมาให้พวกเราเรียนเนี่ยเขาเอามาจากไหนนะครับก็มีการทดลองแล้วนะครับ นะ มีการทดลองทางคณิตศาสตร์อย่างหนึ่งนะครับก็คือเขาเอา ทรงกลมมาผ่าครึ่งซะก่อน นะครับทรงกลมมาผ่าครึ่งแบบพิสูจน์กันแล้วเรียบร้อยว่าครึ่งเป๊ะนะครับแล้วเขาก็ใส่ ทรายหรือใส่น้ำลงไปนะครับเต็มเป๊ะ นะแล้วเอาไปเทใส่ทรงกระบอกนะครับนี่คือทรงกระบอก target เรานะครับเอาไปเทใส่ทรงกระบอกคราวนี้เขามีการกำกับตัวแปรควบคุมให้มันเหมือนกันก็คือไอ้ทรงกลมที่ว่าที่ว่าหั่นออกมาครึ่งหนึ่งเนี่ยนะครับเขาให้มีรัศมีของมันเนี่ยเท่ากับรัศมีของทรงกระบอกที่ปากกระบอกพอดีนะครับรัศมี R เท่ากันนะฮะรัศมี R เท่ากัน ส่วนส่วนสูงของทรงกระบอกนั้น สูงเป็นสองเท่าของรัศมีก็คือ สอง อาร์ นะครับ ผลการทดลองการเทนะครับปรากฏว่า จะต้องใส่ทรายหรือใส่น้ำเข้าไปในทรงกระบอกผ่าครึ่งนี้นะครับ จำนวนทั้งสิ้นสามรอบนะครับใส่แล้วก็เทใส่ทรงกระบอกใส่แล้วก็เทใส่ทรงกระบอกใส่แล้วก็เทใส่ทรงกระบอกทั้งสิ้นสามรอบมันจะเต็มทรงกระบอก ที่ว่าพอดีเป๊ะ นะครับจึงได้สูตรออกมาตามนี้ครับเขาก็ทำการคำนวณทันที นะครับนะว่า เอาอันนี้ก่อนเนาะ เอาทรงกระบอกเราเราเรียนมาแล้วนะครับปริมาตรทรงกระบอกก็คือ พื้นที่ฐานคูณสูงใช่ไหมครับนะพื้นที่ฐานคูณสูงก็แปลว่าพื้นที่ฐานของมันก็คือ พาย r กำลังสองใช่ไหมเป็นวงกลมใช่ไหมพื้นที่ของวงกลมคือพาย r กำลังสองพาย r ยกกำลังสอง พื้นที่ฐานคูณสูงสูงที่ว่าคือ สอง อาร์ นะครับ นะ สอง อาร์ ถ้าคูณกันให้มันได้เรื่องได้ราวจริงๆก็จะได้ พาย r กำลังสามเนาะแล้วก็เลขสองคูณเขามาเขียนข้างหน้ากันแล้วกันนะครับ นึกภาพออกใช่ไหมฮะมันคือพายคูณอยู่กับ r กำลังสองคูณอยู่กับสองคูณอยู่กับ r ก็เลยรวบ r เป็น r สามตัวคูณกันเป็น r กำลังสาม นะครับ สอง พาย r กำลังสามนี่ก็คือปริมาตรของทรงกระบอกณจุดนี้นะทรงกระบอกนี้นะครับ มันเท่ากับอะไร มันเท่ากับสามเท่านะครับสามคูณปริมาตรครึ่งวงกลม นะครับ ครึ่งทรงกลมสิเนาะ คู่ ใช่ มีพื้นที่น้อยไปนะฮะ สามคูณ ปริมาตร ครึ่ง ทรงกลม นะครับ ใช่ไหมเพราะว่ามันใช้สามอันใช่ไหมฮะ เนี่ยนะฮะก็มาเป็นอันนี้นะครับสามเท่าของปริมาตรครึ่งทรงกลม ได้เท่ากับสองพาย r กำลังสามเท่ากันนะ คราวนี้ก็ครู move สามนะครับหรือว่าเอาสามมาหารทั้งสองฝั่งนะครับก็จะได้ว่าปริมาตร ครึ่งทรงกลม นะครับ ก็จะเท่ากับเมื่อสามไปอยู่ฝั่งนู้นนะฮะก็จะกลายเป็นสองพาย r กำลังสามที่ส่วนสามอยู่ไม่งงนะ นะครับนะไปอยู่ฝั่งนู้นแล้วนะครับ มาอยู่ฝั่งนี้แล้วโอเคนะ คราวนี้ก็ มันยังเป็นปริมาตรของครึ่งทรงกลมอยู่เลย ใช่ไหมครับ อ่ะ มันยังเป็นปริมาตรของครึ่งทรงกลมอยู่เลย มันหมายความว่าปริมาตรของครึ่งทรงกลมมันมีค่าเท่ากับสองพาย r กำลังสามส่วนสาม อันนี้เขียนให้มันชัดเฉยๆ นะครับ ชัดแล้วก็ยังอ่านไม่ออกอยู่ดีนะ อ่ะ ทีนี้ถ้าเราอยากได้ปริมาตรของทรงกลมเต็มๆนึกภาพออกใช่ไหม ปริมาตรของครึ่งหนึ่งได้เท่ากับเท่านี้ปริมาตรของทรงกลมเต็มๆก็แปลว่าก็คูณสองเข้าไปอีกถูกไหมครับ นะถ้าฝั่งนี้คูณสองก็จะกลายเป็นปริมาตรทรงกลมเต็มๆแล้วไม่ใช่ครึ่งแล้วนะ ปริมาตรทรงกลมครูเอาคำว่าครึ่งออกแล้วนะก็คือคูณสองเข้าไปนะครับ ฝั่งนี้ก็คูณสองด้วยนะครับสองคูณกับ สองพาย r กำลังสามส่วนสาม ซึ่งเมื่อคูณเสร็จแล้วนะครับมันก็จะอ่ามันคูณกันมันก็จะเป็นเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนเนาะ มันก็จะกลายเป็นสี่ นะฮะพาย r กำลังสาม ทั้งหมดส่วนสามหรือ นี่คือที่มาของสูตรนะครับปริมาตรทรงกลมนะฮะเพราะฉะนั้น ปริมาตรทรงกลมตัวหนังสือแย่มากนะครับรู้อยู่นะครับแต่ไม่แก้นะฮะ อ่าปริมาตรทรงกลมจึงได้อันนี้แก้หน่อยมันมันเกินไป จริงๆก็เกินทุกตัว เขาก็เลยเอาสี่กับสามเนี่ยมาเขียนไว้อย่างนี้ซะมันจะไม่ไม่ผิดนะนะครับสี่ส่วนสามพาย r กำลังสาม เขียนอยู่ในฟอร์มนี้ก็ได้ไม่ไม่ผิดทั้งคู่นะครับเขียนหน้าหน้าตาอย่างนี้ก็ได้หน้าตาอย่างนี้ก็ได้แต่ว่านี่คือหน้าตาที่เธอจะเจอนะครับหน้าตาที่เขานิยมเขียนเขาจะเขียนว่าสี่ส่วนสามพาย r กำลังสาม สูตรนี้คือสูตรหาปริมาตรหรือพื้นอ่าเขาเรียกว่าปริมาตรนั่นแหละเนาะปริมาตรก็คือเนื้อในของมันเนื้อในวงกลมจะหาได้จากสี่ส่วนสามคูณด้วยพาย r กำลังสามนะครับนี่คือที่มาของสูตรนะคราวนี้เดี๋ยวครูจะพาเอาสูตรไปใช้งานกันนะครับในแบบฝึกหัดที่แอบดูนิดนึง สามจุดสามกอไก่นะครับครูเอาข้อแปดเลยนะมาทำนะครับข้อหลังๆมันจะยากกว่าข้อแรกๆอันนี้โดยเซนเราน่าจะรู้จักอยู่แล้วเนาะก็ข้อแปดมาทำเลยนะครับเพราะว่ามันอธิบายได้หลายอันดี นะครับ ก้อนขี้ผึ้ง อ่ะก่อนจะเข้าโจทย์เดี๋ยวพูดอย่างนี้ก็แล้วกันสูตรมันว่าอย่างนี้เนาะ สูตรปริมาตรทรงกลมสี่ส่วนสามพาย r กำลังสามก็แปลว่า ถ้าจะเอาง่ายๆเลยนะครับ เธอหารัศมีให้เจอ เธอจะได้ปริมาตรทรงกลมออกมาเลย ทรงกลม สมมุติเขาถามลูกบอลนะ มีลูกบอลลูกหนึ่ง ถ้าเธอหาจนเจอว่ารัศมีของของทรงกลมนี้ได้เท่าไหร่นะครับ เธอก็แทนค่าได้เลยนะนะสี่ส่วนสามคูณด้วยพาย คูณด้วยรัศมียกกำลังสามนึกภาพออกใช่ไหม คือมันได้คำตอบเลยนะครับ ต้องการแค่รัศมีแค่นั้นเองนะครับ ในการหาปริมาตรทรงกลม เพราะว่าค่าพายเราก็ประมาณได้อยู่แล้ว ประมาณ สามจุดหนึ่งสี่ ก็ได้ ประมาณ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด ก็ได้นะครับ ก็แปลว่าอยากได้แค่ r แค่นั้นแหละฮะ สูตรเนี้ยอยากได้แค่ r หรือรัศมีของทรงกลมแค่นั้นเอง แต่ทีนี้ข้อแปดเนี่ยมันจะเป็นข้อที่ advance นะครับ เดี๋ยวจะพาทำอย่างนี้ฮะ ก้อนขี้ผึ้งทรงกลมสามลูกนะครับ แต่ละลูกรัศมียาวสองเซนนะฮะ รัศมี r เท่ากับสองเซน เหมือนเราจะได้สิ่งที่เราต้องการแล้วนะฮะ เราได้แค่ r เราก็น่าจะได้คำตอบแล้วใช่ไหมฮะ วางซ้อนกันอยู่ในแก้วทรงกระบอกนะครับ ซึ่งแก้วทรงกระบอกก็มีรัศมีสองเซนเช่นกันนะครับ โอเค r ตัวนี้ก็เท่ากับสองเหมือนกัน เมื่อให้ความร้อนก้อนขี้ผึ้งก็หลอมเหลวกลายเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ โอ้เขาไม่ได้ถามหาปริมาตรมันแฮะ ข้อนี้นะครับ รอจนขี้ผึ้งเย็นเขาอยากรู้ว่าขี้ผึ้งจะสูงจากก้นแก้วกี่เซนครับ โอ้ นี่คือคำถาม หาไงวะ ก่อนอื่นเลยนะครับ วางแผนก่อนเนาะ ถ้าเจอข้อแบบนี้ ข้ออย่างนี้เหมาะนะฮะ เอาไปออกข้อสอบได้นะครับ ข้อสอบเข้าเรียนต่อม สี่ อะไรงี้ก็ออกประมาณนี้ก็ถือว่าสมศักดิ์ศรีนะครับสิ่งที่มันสัมพันธ์กันก็คือโจทย์ข้อนี้มันอยู่ในแง่ของปริมาตรใช่ไหมครับ ก็แปลว่าปริมาตรนะฮะสามเท่าของปริมาตรไอ้ทรงกลมเนี่ยนะฮะสามเท่าของปริมาตรทรงกลมไอ้ก้อนขี้ผึ้งเนี่ยสามเท่าของก้อนขี้ผึ้งนี้จะเท่ากับปริมาตรของทรงกระบอกของขี้ผึ้งหลอมเหลวนึกภาพออกใช่ไหมใช่ไหมครับอ่าเพราะฉะนั้นเมื่อเราหาปริมาตรของไอ้ก้อนนี้เจอ ซึ่งเราจะหาเจอแน่ เพราะเรารู้รัศมีมันแล้ว เมื่อเราหาเจอนะครับ เราก็จะได้ปริมาตรของทรงกระบอกนี้ด้วย อันนี้กำลังวางแผนนะ ซึ่งถ้าเรารู้ปริมาตรของทรงกระบอก เราจะสามารถหาย้อนกลับไปที่ความสูงได้นะครับนะจากสูตรสูตรอะไรนะ ปริมาตรของทรงกระบอกสูตรว่าพื้นที่ฐานคูณสูงนั่นแหละเนาะมันก็จะเป็นพาย r กำลังสองคูณ h คูณสูงใช่ไหมครับ โอเค ถ้าอย่างนั้นนะครับครูคิดว่าครูจะไม่ตัดพายนะ เดี๋ยวมาเรามาลองดูกันนะครับครูจะไม่ครูจะไม่หาจนเจอตัวเลขแบบกลมๆนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะสุดท้ายเราอยากได้แค่ค่า h นะ เราอยากได้ค่า h นี่คือการวางแผนนะนะเอาละเดี๋ยวเราลบพวกนี้ทิ้งก่อนนะครับ ควรลบไหมวะ เอาไว้ก่อนก็ได้เนาะ เอาตามแผนตามนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาหากัน อันดับแรกนะครับ เราจะมาหาทรงกลมไอ้ก้อนขี้ผึ้ง เจอก้อนหนึ่งก็คูณสามเข้าไปเลยนะครับ ก็จะได้ปริมาตรของของทรงกระบอกที่หลอมเหลวมาแล้วเนาะ มาลองทำดูนะครับ หาปริมาตรทรงกลมนะครับ ก็เท่ากับ พาย r อะไรนะเธอ สี่ส่วนสามใช่ไหม โทษที สี่ส่วนสาม พาย r กำลังสาม ถูกอยู่หรอกเนาะ สี่ส่วนสาม พาย r กำลังสามนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะ เออเอามาถูกอันหรือเปล่า แป๊บหนึ่งนะอืมอ่ะไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับ โอเค มาต่อนะครับ ปริมาตรทรงกลม สี่ส่วนสาม พาย r กำลังสาม ซึ่งเรารู้แล้วนะ รัศมีคือสองเซนติเมตรนะครับ ก็จะเท่ากับ สี่ส่วนสาม พาย รัศมีคือสองใช่ไหม ยกกำลังสาม สองยกกำลังสามก็คือ พายคุณจะไม่แทนค่านะ เพราะว่าเหมือนเราจะไม่ได้ใช้นะครับ สี่ส่วนสาม เอ่อ สองกำลังสามก็สอง สอง สี่ สอง แปดนะครับ อืม ว้าวถ้าคูณจริงๆก็จะต้องคูณเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนนะครับ ก็คือ สี่ แปด สามสิบสอง ส่วนสาม และค่าพายก็ค้างไว้เต่งไว้อย่างนี้ โอเค มันแปลว่า สามสิบสอง ส่วนสามพายนี่คือปริมาตรของไอ้ก้อนกลมๆก้อนขี้ผึ้งอะไรเนี่ย ก้อนหนึ่ง เพราะฉะนั้นนะครับ ดังนั้นก่อนดีกว่า เพราะฉะนั้นเอาไว้ตอบ ดังนั้นนะครับ ขี้ผึ้งทรงกลมสามก้อนนะครับ ก็จะเท่ากับเอาสามคูณอยู่กับสามสิบสองส่วนสามพาย ไม่งงใช่ไหมฮะ ก้อนหนึ่งมันสามสิบสองส่วนสาม พอครูเอาสามเข้ามาคูณก็หมายถึงว่ามันสามก้อน มันตัดทอนได้ เออ มันออกแบบมาดีนะ สรุปก็จะตอบ สามสิบสองพาย อีก้อนขี้ผึ้งสามก้อนมีปริมาตรรวมกัน สามสิบสองพาย ซึ่ง สามสิบสองพายจะเท่ากับปริมาตรของทรงกระบอกที่หลอมละลายแล้วด้วยนะครับ คิดแบบคิดแบบคณิตกันแล้วกันเนาะ คิดแบบว่ามันมันคงไม่ระเหยออกไปไหนนะฮะ อ่ะโอเค อ่า ทรงกระบอกหลอมเหลวนะครับ แปลว่านั่นคือก็ได้อ่ะ นั่นคือ ทรง กระบอกขี้ผึ้ง นะฮะ มีปริมาตร นะครับเท่ากับ สามสิบสอง พายเช่นกันเพราะว่า อีสามก้อนที่เราคำนวณได้ว่าสามสิบสองพายมันละลายกลายเป็นทรงกระบอกมันก็ได้ มันก็จะได้ปริมาตรเดิมโอเคไหมฮะ สามสิบสองพาย ทีนี้นี่ฮะ เราเราอยากหาความสูงนะครับเราก็ไปแทนค่าในสูตรมันนะครับ ปริมาตรทรงกระบอกนะครับ ปริมาตรทรงกระบอกเท่ากับ พาย r กำลังสอง h ใช่ไหมครับ ซึ่งเท่ากับสามสิบสองพาย อือฮึ ยังไงต่อไป อ๋อเรารู้รัศมี r ของทรงกระบอกด้วยใช่ไหม ก็แปลว่า อันดับแรกเลยพายตัดพายได้ก่อนเลยนะครับ พายจะตัดพายสองฝั่งอย่างนี้ได้เลยนะพูดง่ายๆว่าก็คือหารพายออกทั้งสองฝั่งนะครับ ครูซูมบริเวณนี้นิดนึง ครูตัดพายออกทั้งสองฝั่งได้นะครับมันก็คือ ซึ่งซึ่ง r นี่เรารู้แล้วด้วยว่าเป็นสอง สองยกกำลังสองคูณ h เท่ากับ สามสิบสอง ไม่งงใช่ไหม r เรารู้แล้วว่ามันเป็นสองเพราะว่าทรงกระบอกกับอีทรงกลมมันมันรัศมีเท่ากัน นะครับ ก็แปลว่า ซึ่งสองกำลังสองเป็นสี่เนาะ ก็จะได้เป็น h นั้นเท่ากับ เท่ากับฝั่งนี้มันมันงงอะเนาะผู้ใช้เครื่องหมายนี้แล้วกันโคลอนแล้วกัน นะครับ h ก็จะเท่ากับสามสิบสอง หารสี่ไม่งงใช่ไหมฮะสองกำลังสองได้สี่มันคูณอยู่มาฝั่งนี้กลายเป็นหารเพราะฉะนั้น h ก็จะเท่ากับ สี่อะไรได้สามสิบสอง สี่ แปด สามสิบสอง โอ้อันนี้เป๊ะเฮ้ยอันนี้เป๊ะอันนี้เป๊ะโจทย์ออกแบบมาดีนะเนี่ยนะ นะครับ เพราะฉะนั้น นะครับปริมาตรทรงกระบอกได้เท่านี้เนาะแล้วเราตัดทอนหาค่า h ออกมาได้เท่ากับแปดเพราะฉะนั้น นะครับ ทรงกระบอกขี้ผึ้ง นะครับ มีความสูง เท่ากับ แปดเซนติเมตรครับ หน่วยเขาใช้เซนติเมตรมาตั้งแต่แรก นี่คือคำตอบครับเสร็จแล้วเห็นไหม ถ้าได้ตัวเลขกลมๆนี่ค่อนข้างจะ วางใจได้ว่ามันคงจะถูกแน่ๆนะครับถ้าเกิดตัวเลขเละๆแบบ ศูนย์จุดแปดแปดเจ็ดหกสอง อะไรเงี้ย เริ่มถ้าเกิดว่าเป็นข้อสอบข้อเขียนนะนะก็จะแบบ เออฉันผิดแน่เลยอะไรประมาณนี้นะฮะ นะอ่ะ นี่คือครูยกตัวอย่างข้อที่ เขาประยุกต์นะฮะหาซ้อนสองชั้นสามชั้น นะครับ นะ เรามาดูกันบ้านของพวกเรานะครับที่ครูอยากจะมอบหมายให้นะฮะว่ามันจะยากไหมนะครับข้อแรกดูซิว่าพอทำไหมลูกตุ้ม น้ำหนักเหล็กทรงกลมลูกหนึ่งเส้นผ่านศูนย์กลางสิบแปดเซนติเมตรลูกตุ้มมีปริมาตรเท่าใดข้อนี้ง่ายมาก จากสูตรพาย สี่ส่วนสามใช่ไหมฮะพาย r กำลังสามข้อนี้เขาไม่ได้ให้ r มาแต่เขาก็ให้เส้นผ่านศูนย์กลางมา รัศมีเป็นครึ่งหนึ่งของเส้นผ่านศูนย์กลางข้อนี้จบ โอเคไหมครับเธอแทนรัศมีด้วยครึ่งหนึ่งของที่เขาให้มาเธอได้คำตอบแล้ว แล้วเธอก็ประมาณพายเป็นอะไรก็ได้แล้วแต่เธอนะยี่สิบสองส่วนเจ็ดหรือ สามจุดหนึ่งสี่ ก็ได้นะครับนะ ข้อสองก้อนไอศครีมมีลักษณะเป็นทรงกลม งั้นเหรอ โอเคอ่ะเชื่อไปตามเขาก่อนก็ได้นะฮะก้อนไอศครีมเป็นทรงกลม นะครับไอศครีมชนิดเดียวกันสองกรวยกรวยหนึ่งมีไอติมสองลูก แต่ละลูกมีรัศมี สองจุดห้า เซนกรวยอีกกรวยหนึ่งมีไอติมสามลูกวาดภาพให้ดูก็ได้ข้อสอง ยิ่งวาดภาพสวยอยู่นี่ กรวยแรกมีไอติมสองลูก นะครับรัศมี สองจุดห้า เซน โอเคอีกกรวยหนึ่งมันมีสามก้อน อย่างนี้ นะครับ รัศมี r เท่ากับ หนึ่งจุดห้า เซน ทั้งสามก้อนนะ นะครับทั้งสามก้อน อันนี้ก็ทั้งสองก้อน สองจุดห้า อันนี้ทั้งสามก้อน หนึ่งจุดห้า นะครับ คำถามคือ กรวย A กรวย B นะฮะกรวย B กรวย กรวยไหนมีไอศครีมมากกว่ากัน ก็ ก็ไม่ได้ยากนะครับก็เหมือนเดิมนะฮะใช้สูตรสี่ส่วนสาม พาย r กำลังสามเปรียบเทียบดู ว่าปริมาตรของสองก้อนกับปริมาตรของสามก้อนนะครับอันไหนมันมากกว่ากัน เราเคลมไม่ได้นะว่าสามก้อนจะมากกว่าถึงแม้ว่ามันจะสามก้อนแต่รัศมีมันน้อยกว่าต้องหาก่อนนะครับแล้วค่อยมา เปรียบเทียบดูว่าอันไหนเยอะกว่ากันนะมันคงจะเยอะกว่าเห็นเห็นอยู่หรอกนะครับนี่คือข้อสอง ส่วนข้อสาม ลูกบอล อ่ะวาดรูปเสริมให้ข้อสาม นะครับ ลูกบอลลูกหนึ่งวัดความยาวรอบวงกลมเม ข้อนี้ครูใช้เครื่องมือช่วยแล้วกันลูกบอล นะครับ ติดขอบอีกแล้วเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง อ่ะลูกบอลลูกหนึ่ง นะครับ วัดความยาวรอบวงกลม หมายความว่าไงวัดความยาวรอบวงกลม เส้นรอบวงใช่ไหม เส้นรอบวงสองพาย r วัดความยาวได้หกสิบเก้าเซน นี่ครูกำลังไกด์ช่วยให้นะฮะ เส้นรอบวงของทรงกลมเนี่ยนะฮะ รอบวงกลมใหญ่ โอเค วงกลมใหญ่ โอเค โอเค อ๋อ เขาใช้ตรงนี้นี่เอง ไอ้วงกลมใหญ่ ไอ้วงกลมที่แบ่งครึ่งทรงกลมพอดีนะฮะ หกสิบเก้าเซน ลูกบอลทำด้วยหนังที่มีความหนา ศูนย์จุดห้า เซนติเมตร พระเจ้า เดี๋ยว โอเค อ่า อันดับแรก เส้นนี้นะฮะ เส้นผ่าวงกลมเนี่ยนะฮะ เส้นรอบวงกลมนี้ ยาว หกสิบเก้า เซน แล้วเขายังมาพูดอีกว่า วงกลมนี้เนี่ย มันสร้างจากหนังที่หนา ศูนย์จุดห้า เซน เธอว่าจะรอดไหม เอางี้ดีกว่า ฉันมาวาดวงอีกวงหนึ่ง แล้วมาซ้อน โอ้ มันใกล้กันไป เล็กลงหน่อย เออ ประมาณนี้ <coughs> เขาพูดว่างี้ฮะ หนังเนี่ยหนา หนังหนา หนังหนา ศูนย์จุดห้า เซนนะครับ ให้ตายเถอะ หนังของทรงกลมเหรอนะ หนา ศูนย์จุดห้า เซนติเมตร จะจุลมได้กี่ลูกบาศก์เซนติเมตร เขาถามปริมาตรด้านในครับ เขาถามหาปริมาตรของ ของอากาศที่อยู่ด้านในของลูกบอล นะฮะ ก็คือปริมาตรสีแดงตรงนี้ ว่าจะเท่ากับเท่าไหร่ โอ้โห หาได้ไหม เธออยากได้ปริมาตรของทรงกลมที่อยู่ด้านใน ถ้าเธออยากได้ปริมาตรของทรงกลมที่อยู่ด้านใน เธอจำเป็นจะต้องหารัศมีของ ทรงกลมที่อยู่ด้านในนะครับ เธอจะต้องหารัศมีของเส้นนี้ฮะ ซึ่งเส้นนี้มันยาวเท่าไหร่นี่สิ่งคือสิ่งที่เธอจะต้องหา นะครับ ครูว่าเธอมองออกอยู่มั้ง หนังมันหนา ศูนย์จุดห้า แล้วไอ้เส้น เส้นผ่า อ่า เส้นรอบรูปอะนะฮะ เส้นรอบรูป ข้อนี้หาลายชั้นอยู่เหมือนกัน พูดง่ายๆว่าเธอจะต้องหา R ก่อนฮะ เนี่ย เธอจะต้องไปหา R ตัวนี้มา เมื่อเธอเจอรัศมี มันจะเป็นรัศมีของ เส้นนี้ นะ R ที่ว่ามันจะเป็น R ของ มันจะเป็น R ของเส้นนี้ฮะ เส้นที่รวมหนังด้านนอกไปด้วย เพราะฉะนั้นถ้าเธออยากได้รัศมีเฉพาะที่มันอยู่ตรงขอบหนังด้านในเข้ามาเนี่ย เธอก็จะต้องลบออก ศูนย์จุดห้า เธอได้ R เท่าไหร่ เธอก็ลบออก ศูนย์จุดห้า นะครับ มันก็จะเป็น R ในก็แล้วกัน แล้วเธอก็เอา R ในไปคำนวณใน สี่ส่วนสาม พาย r กำลังสาม นี่คือไกด์ไลน์ข้อสามให้นะครับ โอเค ทำสามข้อก็พอมั้ง ข้อสี่ครูอ่านแล้วมันเพ้อเจ้อว่ะ แตงโมรูปทรงใกล้เคียงทรงกลม โอ้ ไม่ต้องทำหรอกนะครับ นะ ไม่ต้องทำ ไม่ต้องทำทำไง ไม่ต้องทำก็ ครอปลบไป นี่ไม่ต้องทำจบทำสามข้อพอนะฮะข้อหนึ่งข้อสองข้อสาม ไปลองทำดูด้วยนะครับแบบฝึกหัด สามจุดสาม กนะครับสามข้อ หวังว่าจะได้เจอกันในห้องเร็วๆนี้นะครับครูจะเฉลยทั้งหมดแบบละเอียดให้ฟังกันแล้วกันเป็นการทบทวนไปในตัวแล้วก็หวังว่าคงจะไม่ต้องสอบแบบออนไลน์เนาะ มัน มันไม่ค่อยได้อะไรนะครับ แต่ถ้าจะเป็นก็คงต้องสอบนะครับอย่าลืมอ่านหนังสือทวนไว้ด้วย เรียนมาหลายเรื่องแล้วนะ พีระมิด ปริซึม ทรงกระบอก กรวยทรงกลม นะครับแต่ละอันหาปริมาตรกับพื้นที่ผิว ข้อนี้อ่าไม่ใช่ทรงกลมนี้ยังไม่ทันได้สอนเรื่องหาพื้นที่ผิวอันนั้นก็จะเป็นอีกชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงนี้หาปริมาตรสามข้อนี้ให้ได้ก่อนนะครับก็ถือว่าพอใจแล้วสบายใจแล้วถ้าหาได้นะครับ เอาละวันนี้พอเท่านี้นะครับทั้งหมดที่สอนไปดูซ้ำทบทวนสงสัยทักมาถามนะครับนะอย่าปล่อยให้เวลาว่างเปล่า แม้มันจะเรียนออนไลน์นะครับ เธอก็จงเรียนรู้ถ้าเธอจะไม่เรียนของครู ก็จงเรียนรู้อะไรสักอย่างที่มีศักดิ์ศรีมีคุณค่ามีมูลค่าต่อชีวิตเธอมากกว่าหรือเท่ากับอันที่ครูสอนก็แล้วกันนะครับ ขอให้ใช้เวลาให้คุ้มค่านะครับ วันนี้พอเท่านี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมครับสวัสดีครับ ไปแล้ว